พออุจจาระเสร็จปุ๊บก็
ฮะ
หมายถึงว่าเผื่อไปตรงนี้ไง
เฮ้ยมึงรู้มาถึงนั้นเลยเหรอ
แต่ผมกดชักโครกก่อนไง
เฮ้ยมึงซับซ้อนนะ
สวัสดีครับ วันนี้นะครับเทพลีลามาเปิดคลิปกันในห้องน้ำเพราะว่าห้องน้ำเราเนี่ยมีปัญหากันพอสมควรครับ
ปัญหาที่ว่าก็คือกลิ่น
กลิ่นเป็นเรื่องหนึ่งที่เป็นปัญหาของห้องน้ำที่พวกเราใช้ร่วมกันห้องน้ำเป็นสิ่งที่ใช้ร่วมกันนั่นก็คือโถส้วมเปียกพื้นเปียก
ฝารองนั่งมีคราบกาแฟ
มากินกาแฟในนี้เลย
หกจากปากว่ะ มันมีคราบบางทีมันก็เป็นคราบเป็นจุดๆ
เออวันนี้เราจะมาให้
เฮ้ยบอกเขาหยุดตีก่อนได้ไหม เฮ้ย
ไม่หยุดเลยอ่ะ
ถ่ายคลิปอยู่ผมชื่อเติ๊ด อ่ะเริ่มเปิดใหม่เลย
เปิดใหม่แล้วไม่เปิดใหม่แล้วนี่สิ่งที่ผมเรียกทุกคนมาเพราะห้องน้ำเป็นสิ่งที่เราใช้ร่วมกันถูกไหมครับ
โอ้ย ครับ ครับ
ผมจะให้พวกเราเนี่ยลองใช้ห้องน้ำให้ดูทีละคนเดี๋ยวเรามาถกกันว่าวิธีไหนอะคือวิธีที่ดีที่สุดเพื่อให้ห้องน้ำเราสะอาดหอมสดชื่น
ครับ
โอเคครับเริ่มจากพี่เหว่งนะครับ ทำให้เสร็จทำให้เสร็จ ปึ๊บโอ้ เฮ้ยจริงเปล่า
จริง
ปึ๊บอ่าฉี่อ่ะไม่ต้องไม่ต้องทำท่าเยอะพี่ไม่เป็นไรฉี่ อ่ะฉี่เสร็จแล้ว
สมมติว่าฉี่เสร็จแล้ว
อ่ะตัวสั่นตัวสั่น อ่าโอ้โห
แล้วก็ถึงเสร็จแล้วไง
จริงๆเอาผมบอกประสบการณ์ผมเลยนะผมก็อยู่กับพี่มานาน
นั่นตอนเมื่อก่อนมึงเอามึงอย่าเรื่องเมื่อก่อนมาพูด
ปัจจุบันในห้องน้ำมันยังเปียกอยู่ไหม
แต่ไม่ใช่แต่ไม่ใช่ผมผมผมเป็นคนไม่ใช่ทิชชู่
อ้าวไม่เราใช้มือเหรอ
ผมแม่นน่ะ
ไม่แม่นไม่แม่นตรงนี้พี่ไม่เช็ดเหรอสมมติมันเกิดคราบกาแฟของพี่แล้วพี่ก็ปิดลงอย่างนี้เลยเหรอ
บางที บางทีพี่ก็อย่างนี้ก็มี
ไม่น่าหรอห้องน้ำ
ก็ไม่อยากเช็ดอ่ะ
ห้องน้ำมันถึงเปียก
ผมไม่อยากเช็ด
ไม่อยากเช็ดแล้วแต่ว่าผมเช็ดแทนคุณไงครับ ไม่น่าล่ะทำไมร่างกายดูแข็งแรงไง
เออวิดพื้น นี่คือฉี่
ต่อไปขอขออุจจาระ อ่ะเดินเข้ามา นั่ง
สมมติว่าเราถอดเครื่องนุ่งห่มเราแล้ว ไม่ใช่แล้วอย่างงี้แล้วก็อย่างงี้อย่างงี้
อ่ะ เสร็จแล้ว
ก็ฉี่
ฉีดยังไง
ฉี่ลงไป
อ่ะเก็บอ่ะไม่ใช่ทิชชู่เหรอ
ฮะ
ไม่เช็ดก้นเหรอ
ปกติไม่ค่อยใช้เดินสักพักมันจะแห้ง
แล้วมันไม่อาบชื้นเหรอ
นิดหนึ่ง
โอเคผมคิดว่าของพี่เหว่งก็
มาตรฐาน
อ่ะโอเคโอเค
บางคนบอกว่าคลิปนี้แบบเฮ้ยทำไมมันเป็นอย่างนี้โถส้วมอ่ะทุกบ้านมีนะครับแต่ว่าพฤติกรรมการใช้ไม่เหมือนกันนะไม่เหมือนจริงๆนะ
ไม่เหมือนกัน ต่อให้มันเป็นสิ่งที่ใช้ง่ายอ่ะ
ไม่มีการสอนการใช้แบบนี้แบบจริงจัง
ไม่มีต่อไปโต้ผมได้ข่าวของโต้เยอะเหมือนกัน
อันนี้คือแต่ก่อนนะ
แล้วก็คืออะไร
อ๋อเดี๋ยวนี้เลิกแล้วเหรอ
เลยนะผมเข้าไปฉี่ ก็
อ๋อไม่ยก
ไม่ได้ยกถ้ามันยกอยู่ผมก็ปล่อยถ้าไม่ยกผมก็ปล่อยอย่างเงี้ยก็ฉี่เสร็จปุ๊บแล้วก็เอาเนี้ยมาล้างน้องชาย
ฮะ
เออ
เอานี่มาล้างน้องชาย เฮ้ย
เฮ้ย
สกปรกมาก
เปิดน้ำ อะไรเนี่ยยุคไหนที่ทำแบบที่ว่าเนี่ย
ทำมาตลอดเลย
ทำมาตลอดที่นี่ด้วยปะ
ที่นี่ก็ทำ
การที่โต้ล้างหนอนน้อยของโต้อะตรงเนี้ยมันก็ทำให้โถเปียกหมดเลยปะ
ใช่ที่มันเปียกเพราะอันนี้แหละ
โอ้
แต่อันนั้นแต่ก่อนไงอันนี้แต่ก่อนเดี๋ยวนี้ผม
ไม่ต้องเสียงสูงทำไม
เดี๋ยวนี้ผมเช็ดแล้ว
เราต้องถกกันปัจจุบันโต้ทำยังไง
ตอนปัจจุบันไม่ได้ทำแล้วปัจจุบันฉี่เสร็จปุ๊บก็เก็บแล้วก็ล้างมือ
ตะเกียสิ่งที่โต้ทำอ่ะมันทำให้เปียกไม่ใช่แค่โถแน่เปียกพื้นด้วย
เปียกพื้นเลย
ตอนปัจจุบันโต้ฉี่เสร็จแล้วเก็บเลยใช่ป่ะแล้วแน่นอนว่ามันอาจจะพลาดพลั้งไปโดน
ก็ถ้ามีโดนผมก็เช็ดทิชชู่มานะแล้วก็เช็ดตรงที่มันสกปรก
ปื๊ดแล้วไงต่อ
แล้วก็ทิ้ง
ต่อไปขออึหน่อย
ปึ๊บ ก็นั่งปึ๊บตอนมือถอดเกงนะปึ๊บ
สมมติเสร็จแล้ว
ปึ๊บผมหยิบนี่มาปึ๊บฉีดข้างหลัง
ฉี่ที่ร่องเพื่อให้มันเข้าไปสู่หลืบ
ใช่แล้วก็
แล้วมันก็ไหลลงไปที่
แล้วก็ล้างปึ๊บ
อ่านี่บอกก่อนนะโถหลังเปื้อนแล้วนะ
อ่าโถหลังเปื้อนแล้วผมอาจจะล้างมือก่อนเจอสบู่ล้างปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
แล้วไงเดินออกไปเลย
ไม่ไม่ไม่
ยังไม่ใส่เกงไม่ซับก้นเหรอ
ไม่ซับครับ
ไอ้นี่ก็จะพูดถึงตัวเองเช็ดตูดทำไมไม่เช็ดแล้วทำไมอ่ะก็ทุกคนเช็ดเหลือกระดาษทุกคนใช้ไงให้มึงเช็ดนี่ไงถ้ากูเช็ดมึงก็ไม่ได้ใช้หรอกเนี่ยพูดแล้วดูดิ
ไม่ ผมไม่อยาก ผมไม่อยากให้ก้นพี่เปียกออกไปมันไม่ดีจริง
ผมก็ไปหาหมอนะ
ๆอ่ะต่อไปตามผมไหมล่ะ
อ่าตามพี่เติ๊ดนะ
เฮ้ยมึงปิดท้ายดีกว่าเอาตัวไฮไลท์ก่อนดีกว่า
เออตัวไฮไลท์ตัวไฮไลท์
อะไรผมเนี่ยผมสะอาดสุดแล้วห้องน้ำมาผมก็จะ นี่
โอ้ยหยิบมาที่ก่อน
หยิบมาทำอะไร
ล้างก่อน ล้างอย่างนี้ก่อนลงอย่างนี้แต่ไม่แต่ไม่เป็นอย่างนั้นจีเสร็จปุ๊บ
เปียกหมดเลย
<coughs> ทีนี้ผมก็ใช้เท้าเขี่ยขึ้น ผม ไม่ใช้มือกลัวมันไม่สะอาดไงแล้วพอผมเขี่ยขึ้นสมมติผมเขี่ยแล้วผมก็ล้างต่อล้างก่อนอีกรอบนึงเผื่อมันมีของใครไม่รู้
เดี๋ยวนะ มันเปียกหมดเลย
นี่ไงที่เปียกพื้นนะไม่ใช่ของ
ไม่ แต่
หยุดหยุดมึงเลิกตัดต่อเลยทีหลังมึงเป็นคนที่ทำความสะอาดเลย
เดี๋ยวผมไม่ได้ฉีดอย่างนี้ผมฉีดอย่างนี้เข้าเข้าเลยอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้
โหตกใจมากเลยพูดจริงเลยนะเนี่ยคลิปนี้เริ่มมีประโยชน์ขึ้นมาจริงๆแล้วนะเนี่ย
ผมว่าผมเละแล้วเจอแบบนี้ตกใจไหม
พอ พอฉีดเสร็จปุ๊บผมก็ฉีดฉีดเสร็จปุ๊บก็อีกรอบนึงล้างก่อนเพื่อที่คนที่เข้ามาข้างหลังจะไม่เข้าใจผิดว่าไอ้สเปซที่มันเป็นคราบกาแฟคือของผมสะอาดที่สุดแล้วก็เอาลงแล้วก็ล้างมือ
แล้วพื้นที่เปียกอะ
เฮ้ยแต่คือไม่เปียกผมดูแล้วไม่เปียก
แล้วโถเปียกอ่ะ
เดี๋ยวคราวหน้าจะติดกล้องไว้
พอเปียกใช่พอเปียก
เช็ดป่ะ
ไม่ใช่
เมื่อห้องน้ำมันถึงรู้ป่ะมันทำให้มันส่งกลิ่นด้วยนะทำแบบเนี้ย
ไม่แล้วเวลาโถเปียกอะมัน
มันชื้นมันชื้น
มันไม่กล้ามีใครมานั่งเว้ย
ใช่ อ่ะลองอึอ่ะ มาแล้ว
มึงอยากเป็นนักร้องเหรอ
ฉีดรอยตูดผมฉีดรอยตูดคนอื่นก่อนฉีดเหมือนเดิมเลย
ฉีดรอยตูดคนอื่น
ใช่ใช่ล้าง
ยกทำไมอ่ะ
ช่วยทำไม
ด้านล่าง
ทำไมอ่ะ
มึงอึ
ล้างด้านล่างด้วยเผื่อเวลาเรานั่งเงี้ย มันอาจจะมีแบบของคราบที่มันอยู่ขอบขอบอย่างเงี้ย
แปลว่าพื้นเปียกถูกป่ะ
นิดนิดหน่อย
ดีนะ
นิดหน่อยนิดหน่อย
มึงก็บอกว่าดีไซน์พวกนี้เขาดีไซน์มาดีพอประมาณนึงแล้ว
อ่าใช่ถาปั่นนะ
มึงเช็คแค่ตรงนี้มึงก็พอแล้วมึงไม่ต้องงั้นแล้วเนี่ยสุดท้ายมึงก็เปียกพวกนี้ไม่ไหวว่ะไม่ไหวจริงทนต่อไม่ได้แล้วไปพักกูจะไปพักแล้ว
พออุจจาระเสร็จปุ๊บก็
ฮะ
หมายถึงว่าเผื่อไปตรงนี้ไง
เฮ้ยมึงรู้ไปถึงนั้นเลยเหรอ
แต่ผมกดชักโครกก่อนไง
เฮ้ยมึงซับซ้อนนะ
กดชักโครกก่อนทีนึงค่อยล้างตูด
ระหว่างที่กดชักโครกอ่ะก็รีบล้างเลยเพราะว่าไอ้ที่มันที่มันเปื้อนที่มันหล่นจะลงไปตามน้ำด้วยความเร็วความไว
ความเร็ว ความไวแสง
ดูหน้าทุกคนดูหน้าเลยครับ
ตอนนี้ช็อกมากเลย
ใช่ใช่จริง
เสร็จปุ๊บก็กดอีกรอบนึง
อ๋อกดก่อนทีนึง
ใช่ใช่กดก่อนทีนึงล้างมือให้เสร็จแล้วก็เช็ดมือให้แห้งแล้วแป๊ะ
โอเคทุกคนฟังให้ดีนะครับตรงนี้ก็เป็นสิ่งที่มีเชื้อโรคเกาะติดอยู่
อ๋อล้างตูดแล้วใช้มือปั๊บปั๊บแล้วก็กดปั๊บตรงนี้เหรอแล้วเสร็จแล้วกูก็มาขยี้ตากูเหรอ
นี่นะครับ เออเสือมึงดูดด้วย โอ้ my god
ไม่ใช่ ช็อกมากเลยอ่ะรู้สึกอยากร้องไห้เลยพี่ว่านะไม่ว่าเราจะฉีดก่อนหรืออะไรก็ตามพยายามไม่ให้เปื้อนพื้นแล้วก็ตอนเราออกไปเราก็เช็ดให้มันสะอาดก็น่าจะโอเค
คือสะอาดตัวเองด้วยสะอาดคนอื่นด้วยนะ
ถูกต้องน้องต้องสะอาดคนอื่นด้วยตอบผมผมผมมันดูธรรมดาไปเลยนะ
มึงก็มึงก็ไปวิธีมึงที่ถูกต้องในมุมมองของมึงกูดูเป็นไงอะ
ผมเดินมาปุ๊บถ้าเปียกใช่ไหมผมเช็ดก่อนเลยแล้วผมค่อยยกปุ๊บ แล้วผมก็ฉี่เฮ้ฉี่เสร็จแล้วผมก็เอามาเช็ด
เช็ดคราบ
ซับคราบบนอนาคอนด้าของผม เสร็จแล้วผมก็ทิ้งปุ๊บ
แล้วผมก็มาเช็ดตรงนี้อีกทีนึง
อ่ะ แล้วผมมาเช็ดนี่อีกทีแล้วผมก็เอาลง ผมก็กดกดที่บีทกดมาก่อนหน้าแล้วผมก็มาขยี้ตาเดินออกไป
แล้วบ่นเฮ้ยพี่วันนี้ผมเป็นอะไรรู้แสบตา
ล้างมือล้างมือ
อ่ะแล้วถ้าอึถ้าอึ
ถ้าเกิดตรงนี้สะอาดอยู่แล้วผมนั่งเลยปึ๊บ ปึ๊บเสร็จผมก็เอาที่ฉีดผมจะตากตรงที่ผมผมจะไม่ใช้มือเลยในการจ้วงผมก็ฉีดป๊าบแล้วผมก็เอาทิชชู่เนี่ยเข้าไป
ซัก
อ๋อ
ใช่แล้วก็
ทิ้ง
ทิ้ง
ลงไปในโถเลย
ทิ้งลงไปในโถ
นี่คือส้วมตัน
อ่ะ
ผมเช็ดทิชชู่อ่ะอันที่ใช้เช็ดก้นอ่ะจะทิ้งลงในนี้แต่ว่าอันที่แบบเช็ด
เช็ดปาก
เช็ดโถเช็ดปากหรือเช็ดมือตอนนี้ถังขยะ
อ่า
ลุกมากดป้างตรงนี้มันก็ทำว่าเปียกบังเอิญเปียกแล้วก็เช็ดอีกแล้วทิ้งแล้วก็ล้างมือ
สะอาด ล้างมือถือว่าใช้ได้ครับผมในฐานะผู้ตรวจสอบ
ทุกครั้งที่ผมเดินเข้ามาผมก็คอยเช็ดของทุกคนด้วยแล้วตะกี้ผมช็อกผมถึงช็อกมากไง
ของใครของมึงนั่นแหละ
ของของมึงไง
เอางี้เอาเอาแค่นี้ก่อน
ทิชชู่ผมไม่ควรทิ้งลงนี้ป่ะ
สำหรับพี่นะทิ้งได้เพราะว่าไม่เยอะมันไม่เยอะเอ่อหลายๆที่อ่ะเขาเขาคงไม่ให้ทิ้งอ่ะเพราะว่าถ้าปริมาณมันเยอะมันตัน
เออผมว่าทิ้งทิ้งเถอะ ท่วมตัน ตันจริงๆห้องน้ำก็เป็นของที่ใช้ร่วมกันบีทไม่ต้องทำหน้าจ่อยเราถกกันเฉยๆ
อ่ะไงต่อ
อ่าถ้าเกิดเรารักษาให้มันสะอาดตลอดเวลาเข้ามามันจะได้แห้งส่วนเรื่องกลิ่น
โดนไปแล้ว นี่ปัญหาใหญ่เหมือนนะ
ผม
อย่าบอกนะว่าเป็นเล่นนะเติ๊ด
เฮ้ยอันนี้อันนี้อันนี้
ไม่ กูเตือนมึงแล้วเนี่ยไอ้พีท
อะไรวะเนี่ย
พีทพยายามทุกวิถีทางให้ห้องน้ำเปียกเลยนะ
ห้องน้ำเลอะเละเทะไปหมดแล้วเนี่ย
ขอโทษครับขอโทษครับไม่ได้ตั้งใจ
เรียบร้อยไปแล้วกับดู
วิธีการใช้แต่ละคน
วิธีการใช้แต่ละคนเพื่อถกหา solution ที่ดีที่สุดสำหรับห้องน้ำพวกเรา
สำหรับทุกคนด้วยถ้าเกิดดูอยู่นะครับ
แล้วทีนี้ห้องน้ำเรามีอีกปัญหาหนึ่งปัญหาที่แบบ
อีกปัญหาหนึ่ง ปัญหาใหญ่เหมือนกันสำหรับบ้านไหนที่มีปัญหานี้ที่ปัญหาเรื่องกลิ่นไม่ใช่กลิ่นจากอุจจาระอย่างเดียวนะครับกลิ่นห้องน้ำเหม็นกลิ่นอับต่างๆกลิ่น
ปัญหาใหญ่เหมือนกัน กลิ่นกลิ่นจากโถเนี่ยผมมี item ใหม่ที่จะมาวางไว้ให้ทุกคนได้ใช้
แทบไม่น่าเชื่อเลย
อ่ะ item ใหม่ของพวกเรานะครับเป็ด Fresh Dish นะครับเป็นเจลติดโถสุขภัณฑ์
ป้องกันกลิ่นไม่พึงประสงค์
ถูกต้องครับขจัดคราบนะครับที่อาจเป็นแหล่งสะสมของแบคทีเรียแล้วก็กลิ่นอันไม่พึงประสงค์นะครับนานถึงหกสัปดาห์เป็ด
สัปดาห์
Fresh Dish นะครับมีสองกลิ่นด้วยกันก็คือกลิ่นลาเวนเดอร์แล้วก็กลิ่นไลม์อ่าเดี๋ยวผมจะสอนวิธีใช้
ไป
ผมสอนวิธีใช้ขั้นตอนแรกนะ
เขาบอกให้ทำความสะอาดโถก่อนนะไม่อยากตรงข้าง
ใช่ใช่ใช่เฮ้ยอันนี้ดีมากผมลองใช้แล้วทุกคนจะตกใจขั้นตอนใช้มันง่ายมากเลยหน้าตามันเป็นอย่างนี้ใช่ไหมเปิดนี้ออกก่อนปึ๊บเป็นเจลครับเป็นเจลแล้วก็ใส่เข้าไปครับปั๊บ
อ๋อเป็นล็อกมีล็อกด้วย
เสร็จแล้วเราจะปั๊มไว้ข้างๆโถตรงจุดที่น้ำไหลผ่าน
อ๋อ
อ่า
เฮ้ยมันติดอะไรดอกไม้
อ๋อแล้วพอน้ำไหลมันก็จะ
ใช่ก็เราติดไว้อย่างนี้เสร็จแล้วแล้วเราก็กด
โอ้น้ำก็จะไหลผ่าน
น้ำก็จะไหลผ่านแล้วก็จะหอม
เฮ้ย
เดี๋ยวผมกดอีกทีก็ได้
กินมามาแล้วกินมาจริงกินลาเวนเดอร์
อ่า เป็นไงของดีใช้ง่าย
โอ้ยมันมีฟองด้วยนะ
ความสะอาดด้วยนี่มี
แล้วทุกครั้งที่เรากดชักโครกน้ำก็ไหลผ่านเจลแล้วก็ทำความสะอาดป้องกันคราบส่งกลิ่นหอมให้ห้องน้ำของพวกเรา
จนกว่า นี่สามารถใช้เป็นปีก็ได้นะถ้าไม่มีใครกดบ่อยอะ
กดเถอะ นี่พอใช้เสร็จแล้วเราก็
ปิด
ปิดฝา
เก็บ
แล้วก็วางไว้เมื่อเจลตรงนี้ใช้หมดเราก็มาปั๊มอีกอันหนึ่ง อืมของดีบอกแล้วตอนนี้เราก็ได้โถกันเรียบร้อยแล้วแล้วเราก็มี item ที่ทำให้ห้องน้ำเราหอมสดชื่นทำให้โถเราปราศจากคราบสกปรกนะครับโอเคไหมบิ๊บ
โอเคครับผม
เราจะให้คำมั่นสัญญาว่าต่อไปนี้ห้องน้ำพวกเราจะต้องสะอาดหอมสดชื่นโอเคไหมอันนี้คำมั่นสัญญาไม่ได้พูดเล่นๆนะ
พูดจริงๆ
พูดจริงออกมาจากใจเลยมองกล้องนะ
โอเค
สาม สอง หนึ่ง
ต่อ
ไปนี้ห้องน้ำพวกเราจะต้องสะอาดหอมสดชื่น
รู้สึกมุ่งมั่นเลยตะเกียต่อไปนี้เข้ามานี่ถุงเท้าผมจะไม่เปียกแล้ว
ต่อไปนี้จะได้กลิ่นหอมตลอดเวลา
หอมตลอดเวลาแล้ว
บางครั้งก็เป็นลาเวนเดอร์บางครั้งก็เป็น
ไลม์ <laughs> Duck Fresh Dish นะครับทำให้ห้องน้ำของพวกเราสะอาดหอมสดชื่นช่วยกำจัดคราบที่ทำให้เกิดเชื้อโรคนะครับเป็นตัวช่วยที่ใช้งานง่ายมากๆ
ของดีครับดูก็รู้เลยนะครับว่ามันใช้ง่ายเราสามคนเพิ่งเคยเห็น ไอ้บิ๊กมึงทำหน้าเท่ไปทำไมวะ
ให้ดูดีหน่อย
อ๋อดูไม่ดูไม่ดีมันทั้งคลิปเลย
กลิ่น กลิ่นขึ้นมาแบบหอมเลยแล้วก็มีฟองรู้ว่ามันอ๋อโอเคชำระล้างคราบสะอาด
นอกจากนั้นนะครับตัวสินค้านะครับยังมีแบบ refill พอใช้หมดแล้วก็ซื้อมาเติมได้นะครับเติมเข้าไปในดิสนี่นะครับ
และทุกครั้งหลังจากคุณใช้อันนี้ห้องน้ำที่บ้านของคุณจะสะอาดหอมสดชื่นแขกไปใครมาเข้าห้องน้ำจะรู้สึกดี
อืมควรมีพกเก็บไว้ในห้องน้ำนะครับสำหรับวันนี้นะครับเทพลีลากับการถกเถียงเรื่องการใช้ห้องน้ำให้ถูกสุขลักษณะนะครับขอลาไปก่อนใส่หัวไหมอ่ะเรามาถกเถียงกันบิ๊ก
ไม่ได้มีใครว่าอะไร
ไม่มีใครว่าอะไรจริงๆไม่ไม่ไม่เราเราก็ดีใจที่เราได้รู้ว่าเออใช้ห้องน้ำกันแบบนี้เราจะได้โยนไอเดียกัน
เดี๋ยวมอเตอร์อะไรวันนี้ ตีมอเตอร์เลย โอเคครับ
โอเคขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับขอให้ห้องน้ำหอมสดชื่นกันทุกบ้านครับ เทพลีลา เทพลีลา